ชัดเจนในความเป็นตัวตน ชัดเจนในจังหวะชีวิต แม่นยำในวาสนา อู๊ดซูมชะตา
สวัสดีครับ พี่อู๊ดซูมชะตาศิษย์อาจารย์พบเชียนเพ็งเพชรมาแล้วครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงลิขิตชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสทุกปีนักษัตรนะครับ เป็นการออกคำทำนายภาพรวมของคนที่เกิดวันพฤหัสที่ถูกลิขิตชะตาในแนวทางการทำนายแบบทั่วๆไป หากท่านใดสนใจต้องการความชัดเจนในชะตาชีวิต ในรูปแบบของการถอดรหัสชีวิตที่สะท้อนจากตัวเลขส่งผลถึงคุณลักษณะเฉพาะตน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อวาสนาชีวิต วาสนาคู่ครอง วาสนาการเงินโฉลกการงานที่ต้องการความชัดเจนในอาชีพ ตลอดจนข้อเด่นข้อปรับปรุง แล้วก็ภาพรวมประจำปีของปีจรนะครับพี่อู๊ดซูมชะตาแนะนำให้ดูแบบส่วนตัวนะครับ เพราะว่าจะมีในส่วนของคำว่าภาคยกดวงเพิ่มโชค แล้วก็ภาคกันอุปสรรคในชีวิตแบบประจำปี ทักทายเข้ามาได้นะครับที่ Facebook หรือเพจที่ใช้ชื่อว่าอู๊ดซูมชะตาครับผม คราวนี้เรามาดูลักษณะ ที่ถูกลิขิตของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ เวลาที่เราใช้แทนคนวันพฤหัสก็คือเราจะเริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ตอนเช้า 6 นาฬิกาของ วันพฤหัสนะฮะ จนถึงนะครับตี 5ประมาณตี 5:59ของเช้าวันศุกร์นะครับ ถือว่าเป็นคนวันพฤหัส คราวนี้เรามาดูจุดเด่นนะครับของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคนที่เกิดวันพฤหัสถือว่าเป็นคนที่ชอบอธิบายนะครับเป็นคนที่ชอบอธิบายแบบไม่หวงวิชา แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลในอารมณ์รวมทั้งเป็นคนที่มีศีลธรรมคุณธรรมในจิตใจถือว่าดีมากนะครับ เป็นคนที่ถ้าพูดถึงเรื่องความรักนะถือเป็นคนที่รู้จักความรักความใคร่มาตั้งแต่เด็กแต่ก็มักไม่แสดงออกนะครับเรามาดูช่วงวัยเด็กถึงวัยรุ่นดีกว่านะครับ วัยที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือในช่วงอายุ12ปีหรือย่าง13ปีนะครับช่วงนี้นะอายุย่าง12ปีหรือย่าง13ปีมักจะเป็นวัยที่มีความรักแบบเขาชื่นชมใครๆหรือรักใครมากๆด้วย นะครับเพราะนั้นโอกาสที่เขาเอง ระทึกใจในความรักของเขามันมีสูงนะครับผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะ พอเรามาดูตอนอายุย่าง15ปีนะครับถือเป็นปีที่ต้องระมัดระวังในความรักของเขานะเพราะว่ามันจะออกในเรื่องของความรักในรูปแบบของคำว่าเขาแอบไปชอบใครหรือปลื้มใครนะครับแต่คนที่เขาชอบหรือปลื้ม นะครับกลับไม่สนใจเขา แต่กลายเป็นมีคนอื่นมาชอบและมาปลื้มเขาแทนมันเป็นลักษณะอย่างนี้ครับอ่ะคราวนี้พอเรามาดูตอนอายุย่าง16 ปีล่ะ16 ปีนี้ถือว่าเป็นช่วงของวัยรุ่นที่หัวเรียวหัวต่อนะเรียนจบไม่จบมาต้องระมัดระวังช่วงปีนี้เลยนะครับ อายุย่าง16 ปีมักจะเจอเรื่องหึงหวงหรือวุ่นวายกับเรื่องทางเพศนะครับรวมถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะในปัจจุบันเนี่ยระวังภัยจากต่างเพศทำให้เกิดความทุกข์ใจได้อย่างหนักๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ปกครองต้องดูแลก็คือช่วงตั้งแต่อายุ12ถึงย่าง16นะครับ คราวนี้เรามาดูช่วงที่อายุของคนวัยทำงานเนาะก็คือช่วงอายุ ย่าง27แล้วก็ย่าง36นะครับสองช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่เขามักจะเครียดนะฮะเครียดในเรื่องของว่าถูกโกงถูกเอาเปรียบถูกกลั่นแกล้งนะฮะแล้วก็ที่สำคัญสิ่งที่เขาได้มาก็คือลักษณะของคำว่าเสียความรู้สึก นะครับอ่ะ แล้วจังหวะช่วงอายุย่าง37นะฮะถือเป็นจังหวะที่ดีที่สุดนะฮะของเขาก็คือเป็นปีที่เขามีโอกาสได้รับโชคใหญ่ลาภใหญ่หรือได้เรื่องทรัพย์สินสำคัญสำคัญ ทำให้เขาเองมีความภูมิใจนะครับ เลื่อนมาที่ช่วงอายุย่าง41นะฮะเป็นปีที่นะครับเขามักจะมีการเปลี่ยนแปลงในที่นี้คือเปลี่ยนแปลงเพราะคนอื่นยิ่งเฉพาะเรื่องงานอาจจะเป็นการรับฟังมีการเปลี่ยนถ่ายถูกซื้อตัวอะไรประมาณนี้รวมถึงที่อยู่ด้วยนะครับ พอมาช่วงอายุ46นะครับมักจะเป็นปีที่นะฮะได้เกียรตินะฮะได้ ความประทับใจได้ความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาฝันมานานๆโอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จสูงนะครับหรือเป็นในลักษณะของคำว่า ชื่อเสียงเขาทำให้คนรู้จักมากขึ้น นะที่สำคัญก็คือความเป็นคนที่ไม่หวงความรู้นี่แหละนะมักจะทำให้เขาเสียเปรียบทางด้านผลประโยชน์นะครับ แต่สำคัญที่สุดเลยของคนวันพฤหัสนะโดยส่วนใหญ่แล้วของหายมักไม่ค่อยได้คืนนะรวมทั้งใครหยิบใครยืมก็มักจะไม่ได้คืนเหมือนกัน นะครับคราวนี้เรามาติดตามในส่วนของวันพฤหัส ปีนักษัตริย์ต่างๆนะครับ ครับ วันพฤหัสปีชวดนะใครก็แล้วแต่นะครับที่เกิดวันพฤหัสปีชวดนะครับถือเป็นคนที่นะครับคล่องตัวมากในการหาเงินหาทองเขาหาได้อย่างง่ายดายนะเป็นเรื่องไม่ยากเลยเมื่อเขาลงมือทำอะไรมักจะเป็นเงินเป็นทองซะส่วนใหญ่นะครับการติดต่อต่างๆของเขามักจะได้ผลดีโอกาสที่ฟลุกๆในเรื่องของงานมีสูงมากครับการค้าการขายเวลาเขาทำนะในส่วนของคนที่เกิดวันพฤหัสปีชวด มักจะขยับขยายกิจการใหญ่โตกันไปเลยครับ ส่วนในเรื่องของงานที่เป็นในส่วนของงานราชการรับราชการหรือ นะครับงานบริษัทก็โอกาสที่เขาจะเติบโตนะเป็นในส่วนของโตในสายงานมีสูงมากเลยนะครับของชีวิตคนวันพฤหัสปีชวดนะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วนะในกรณีที่เขามี ความอึดอัดขัดสนในชีวิตเมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วเขามักจะดีขึ้น นะครับส่วนเรื่องงานนะจุดเด่นของคนที่เกิดวันพฤหัสปีชวดก็คือลักษณะของงานก็คือเป็นในแนวของคำว่า ค้นคว้าบุกเบิก นะฮะจะถูกโฉลกกับเขามากเลย ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องความรักนะครับคนวันพฤหัสปีชวด บุคลิกของเขาเป็นที่ต้องตาต้องใจนะครับกับต่างเพศหรือเพศเดียวกันมาก ซึ่งการต้องตาต้องใจไม่เกี่ยวกับความสวยความหล่อนะครับ โดยรวมแล้วจะรวมในส่วนของบุคลิกภาพรวม ถึงคำว่าการพูดการจาของเขานะครับแต่เอาเข้าจริงๆแล้วคนที่เกิดวันพฤหัสปีชวดมักจะเป็นคนที่รักใคร่กับใครแล้วไม่แสดงออก นะครับแต่อย่าให้เขาได้โอกาสนะคุณเขาจะออกในแนวทางของเขาว่ารวบรัดนะครับแต่ความโชคดีของเขานี่ถือว่าเป็นคนที่โชคดีนะมีบุญเลยนะจะคล้ายๆคนที่เกิดวันศุกร์นะครับปีกุลเลยนะครับคือมักได้คู่ดั่งใจหรือได้คู่เก่งนะครับแล้วที่สำคัญคือ มักได้คู่ที่รักตัวเขาด้วยและเชื่อใจตัวเขาอย่างมากมายนะครับ แต่สิ่งที่เขาแสดงออกในส่วนของคำว่าคู่ครองเขาคือเขามักจะเป็นคนที่เกรงใจคู่นะครับเกรงใจคู่นะ แต่เอาเถอะนะครับจะเกรงใจยังไงแล้วก็แล้วแต่นะส่วนใหญ่แล้วออกมาแนวของคำว่าเจ้าชู้เงียบนะเจ้าชู้เงียบนะโดยองค์ประกอบโดยรวมของคนที่เกิดวันพฤหัสปีชวดนะครับเรื่องวาสนาของคู่ถือว่าเป็นคนที่ชัดเจนโชคดีครับโชคดีครับในเรื่องของคำว่า มีโอกาสที่ได้คู่ครองนะครับที่ได้ดั่งใจแล้วก็ มีเกียรติด้วยนะครับ ท้ายสุดนะครับฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อการติดตามนะครับรวมถึงจะรบกวนแนะนำให้เพื่อนๆญาติๆนะฮะ ในส่วนของคำทำนายที่ถ้าท่านถูกใจนะก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ หากต้องการดูแบบส่วนตัวมีค่าทำนายนะครับที่เป็นภาพสะท้อนชีวิตในเรื่องการงานนะครับการเงินวาสนาที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดรวมถึงภาคจิตวิญญาณและตัวตนที่แท้จริงเพื่อยกระดับจุดเด่นปรับปรุงจุดด้อยนะฮะ ให้โอกาสกับตัวเองให้มีความสุขแบบธรรมชาตินะครับ ในแนวทางความเป็นตัวตน นะครับพี่อู๊ดซูมชะตายินดีต้อนรับครับ